Hey, I'm here.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ calmzone นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Left 4 Dead 2 นะครับ กับพวกเราอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ EP ที่แล้วเราทิ้งเพื่อนไปนะครับ <laughs> EP นี้เราจะพยายามไม่ทิ้งใครนะครับ เราต้องทำไงครับตุ้ย
ก็คงต้องทิ้งเพื่อนเหมือนกัน
<laughs>
ดูแล้วท่าทางว่า ผีเยอะมากข้างหน้านี้ โอกาสรอดเรามีน้อยมากเลย
เฮ้ย เก็บพยาบาลมีอีกอันนึงอ่ะ ชิวเอาอ่ะ
เดี๋ยวแม่งไหนวะ
นี่ข้างบนข้างบน
ไม่เห็นเลย
นี่ โอ้โห
ไม่กูหาไม่เจอจริงเนี่ย
นี่โอ้ชัด
แม่งหลอนว่ะเกมแม่งจริงว่ะ
โอ้โห
แม่งพากูหลอน
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ช่วยด้วยนะเว้ย
โอ้ย
มี sniper ไหมครับ
เฮ้ย ลงนาขึ้นข้างบนได้ ขึ้นข้างบนได้ ลงนา
ขึ้นเลยขึ้นเลย เราเน้นที่สูงเดียวครับตอนนี้
อะไรอ่ะ
มีอาก้าครับอาก้า
มาอีกเพียบเลยว่ะ
คนไฟเร็ว ย่างครับย่าง
ไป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 
แล้วขึ้นไปทำไมวะเนี่ย เวฟอะ เวฟซอมบี้มา
เฮ้ย ตรงนี้ดีกว่า
เวฟซอมบี้มา
อุ้ย
เอ้ยด้วย
เนี่ยแหละนี่แหละตรงนี้ดีกว่านี่เพื่อนล่วงไปแล้วตรงนี้ดีกว่า
ไปไปไปตามโป้ไป
ดูแล้ว
มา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 
ลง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 ด่วนด่วนด่วน
ไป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 
Reloading!
เฮ้ย ทำไม sniper เยอะจังวะแบบเนี้ย
ไม่สไนด์
วิ่งวิ่ง
มันไอโป้เล่น shotgun ไหมเหรอ
อ้าว ชิบหาย
อ้าวเรียบร้อย
กูโทษโทษ
โอ้ฮิตเลยครับ
หายมาเยอะ
โอ้โห
โอ้ฮิตเลยครับ
โอ้โห เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนละ เฮ้ย ไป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 
รีบครับรีบเลยครับ ลุยไฟแล้วครับ
โหคนไฟบิน
แทงก็มาแทงมา
ไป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 
ด่วนเลย
ด้วยด้วย
อยู่ไหนวะ
มันกูละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว อย่าบังลายครับอย่าบังลาย
โอ้ย
ขอร้องครับโอ้
โอเค
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย cover หน่อย cover หน่อย cover หน่อย
ได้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  มามามาเร็วเร็วทางนี้ทางนี้
ขึ้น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 ทางไหนทางไหน
ทางนี้ทางนี้นี่นี่ตามมาเข้าบ้านเข้าบ้าน มีไพ่บอมมีไพ่บอมเก็บละเก็บเองละ
เก็บเลยเก็บเลย
I feel like shit.
ขึ้นเลย
ขึ้นขึ้น
ขึ้นเลยขึ้นไป
ขึ้นบนขึ้นบน โทษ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 
What the hell
เออ what the hell
Francis, heal up.
โอ้
เฮ้ยโป้ขึ้นมาดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วย โดน โอ้โห
โอ้โหโอ้เขียวด้วยว่ะ
เฮ้ย cover cover
Don't worry.
รีบมาเว้ยกูกันข้างบนให้อยู่
Go down sometime.
อาจจะบอกว่าเยอะมาก
Get you up.
โป้ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาฮิวข้างบน
เยอะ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 
ไปเลยไปก่อน
เฮ้ยเราต้องไปแล้วเราต้องไปแล้วเราต้องไปแล้ว
ลงเลยลงเลยลงเลย รถไฟเลยเว้ย
เฮ้ยปาไพ่บอมหน่อยปาหน่อย
เอา
เออ
เร็ววิ่งเร็ว
เรียบร้อยครับชูชู ไปแล้ว
แล้วเราก็ทิ้งเพื่อนอีกแล้วครับ
Well, it's
ชูชูเต็มหลังเลยครับชูชู
โอ้โหจูจู ไปแล้ว
ถึงแล้วจ้าพันโชว์ด้วยครับ เกมนี้เราต้องพันโชว์ครับ
เออเออเดี๋ยวก่อนฮิวก่อน เฮ้ย
ยิงล้มด้วย
ยิง
ทิ้งกูอีกแล้ว
โอ้โห เฮ้ยปิดประตู ปิดประตู เออ
ใครเปิดไว้
เปิดดิช่วยเพื่อน
อ้าวช่วยเพื่อนเหรอ
ช่วยดิ
ช่วยยิงอ่ะช่วยยิง
<laughs>
ปิดดิ
ช่วยดิ
ปิดดิ เออ
เยอะโคตร
เราก็ปฏิบัติการทิ้งเพื่อนกันอีกแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับไงก็ช่วยกด Like กดแชร์ แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ ฝั่งไหนฝั่ง เออ
ออกมาฐานมาแล้วออกมาฐานมาแล้ว
เฮ้ย